đấy có tài nghe nghe đây nồng, chơi lớn đấy, vui đó gặp tham chơi เอาทีุ่กนเราทุีไปเด้้ตาเห็ดตายี้่อใจยิ้มาเมื่อเป็นใจาเมื่อเป็นหวามว่วน่วนาคุมที่าดองแเด้พี่น้อง้มงลอมอลาก็ได้

จไให้จะทังานเวยว่ะจิบทันพอดีเป็นเป็นบ้านเจ้าบาวนะคะเป็นบ้านเจ้าบาวก็แล้สวยเอเพาะว่าเื่อเจ้าสาวดีมาเกบ้านบ้านทาเจ้าานะคะประมาณเน้ย ่ดูสิค้าตาไม่ได้นอนเลยอะ่ะนอนน้อยหนึ่งพี่น้องว่าไปนอนก็นได้นอนน้อยหนึ่งก็ลูกสิได้ให้ตาบ้างไม่แกลกี่บอร์ดล้วพี่น,อนสอส้องเฮ้ยซอสสองผมมีผู้เปลี่ยนแต่สุวรรณ tuyệt vời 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 tuyệt

เอาบามแม่นาค้องเอาบร้ครับคำพันนะคองออกเงาะไว้กนกระตุ้นหนุ่ยท่านางเยทันตีบ่าวตยาคำพันพี่น้องันน้องอีได้เมอบให้ยายมอบให้ยายมอใ้าอให้ยายเมให้ายมอให้านหมอบใ้ยาอให้ยายหมอบใ้มอนให้มบให้ยาเหมอบให้ยายมอบใ้ายหมอบใ้ยายมอ้ยมามาหมอบ้ยม้หมอให้อม้มอ้า้มบมอ้อ้ม้ยหมอบ้ยอ เออมาแรงเมื่อเช่นอี้วเขาพุ่งเลยแล้วเขาพี่น้องบุญคุ้มเขาบ้านซ้าสุนีมากอย่าฝากพี่น้องทางทีฟซีของผนมาเนี่ยมาเดินมากินน้ำกันอ้วยกันด้วย เถ um, Hi uh, ื่อวันที่14จ้าตอนีองค์ีใจร้ายเราได้เห็นบรรดาท่านบรรดาแก่เท้าสารเวลามีข่าวบอกกันว่าข้อเข้ากระทั่งบรรดาผู้อื่นแมาไอก้เือว่าไอ้คนทุกข์าจสบายขอใบไม้นะจ๊ะแรงหนูไม่บนะหนูเจ็บไอ้ไก่พี่น้องข้าเจ้าไม่เป็นอย่าง ยังไ้ยูเงินะ่านไหนเอ่ากันพอเออมันเด็ด่นาเออนักข่อยใกล้ๆเพราะว่าเออเอาใกล้ๆกันท่นพ่ะเรนอะไรพี่น้องนักขอใกล้กันมาีิกกวันทีพวกคุปแล้วนักขอใกล้กันเท่าไรเงได้อยู่ไว้อ่อสห้าสิบหกสิเจกระสอเอานักเข้าบาดเดกมันสี่สี่งานคอยไปสีนักเข้าเพื่อกันแต่เมื่อกี้นี่คอยทอดยูคเดียวพอไงไปหาพอนั้งหลายคนมีสุเอ่อ เพราะว่าสามัคคีกันไหมครักแท่งกันไหมดีกลัวช่างกันพี่น้องเอ้ยนายมองนายมองเฮ้ยนายมองอีกแล้วบ่เอออเารถถอยมาอีกย่อมเหล่าย่อมเบียร์อันประทันนี่เลยเด้อบ่ะทันนี่เลยเด้อท่างล่างบริการนายเ่ะบุงดนตรีสบอยพี่น้องบ่ยากดอกเคลื่อนที่สบายสบายพี่น้องไรลุลุดขึ้นน้ำลุ้งหวยนี่แหะพี่น้องเลยเอ้าไปเอาน้ำขุกน้ำเป๊ปซี่เอาไปทางไหนเออ ววววไม่ได้กินอะไรเลยวันนี้เขากับรยยะพี่น้องกูลประมาณสี่โมงคับสี่โมงหาโมงแล้วสียาไะบาดยห่มองบ่เดียวนี่มันแดดบ่ง่ายหมองนะ้ะมันดังคือเก่าอยู่เด้อเอาวสันเมื่อเศารนี่วัซนสดดลองพี่น้องใหญ่หมอง แขกก็เจ้ากาอ่าพราะว่ามันเ,เป็นทางเจ้าบ่าวนะพี่น้องและทางเจ้าสาวนี่ซิยูบ้านนั้นบรนนาคำดวงดาวน้อยค่ะอยู่นาคำดวงดาวน้อยทางเจ้าสาวพี่น้องทางเจ้าบ่าวเนี่ยสาวสุปณีค่ะขราเจ้ากะโหไปหาหเจ้าสาวหมดแล้วตอนนั้นก็นเจ้าก็มาขึ้นบ้านขึ้นเฮือนก็เจ้าก็มาฟ้อนรำวงอยู่ทั้งนี้พี่น้องพอฟ้อนทั้งนี้เสร็จ ประมาณนั้นนะก็จกระกลับไปฟังนั่นเพราะว่ายัน,ยนแขกเมื่อทางนั้นดิพี่นอ้องยันแขกเมื่อป่ากา็เมื่อหับแขกข้างนั้นอีกพี่นอ้องเพราะว่ามันจะเป็นมันจะเบาจาสาวเนาะมันก็เลยแบบเขาเสพทั้งสองฝ่ายแล้วมันละสีคนก็นสีหน่อยแน่นะพี่นอ้องคนยังน้อยเดียวชาุูกไมได้เลิกเว้นดีวกว่าสามโมงให้สาวซุปนี่ได้เลิกเล่เด้อเขาได้พักผ่อนนะ เปิดดีเจเลยค่ะสิคงก็จะเปิดดีเจจ๊กจ๊กมงเลยพี่นอ้องเพราะว่านักร้องก็ดวงดาโนยก็เป็นนักร้องดังคนหนึ่งกเจ้ากะโหยเบิ่งดวงดาโนยน้ำแล้วเนาะพี่นอ้องซาสุเบนยังอยากไปเลยแต่วา่าเขาคงสิกลับก่อนเลยพี่นอ้อง คันเขาบอกกับก่อนค้ากลับเมื่อเขาก็สิีดเวลดวงเราหน่อยที่กันเรา่าแมลงเราไปงานเราอาจชีเลิกไว่แน่ประมาณสองสามชั่วโมงก็จ้าว่าเมื่องเราจะมลงก็ไปงานลำเรือโอ้ยใหญ่มองรถเงียบจีลีอยู่พี่น้องได้สิให้พี่น้องเบิ่งกันด้วยเกิดเป็นอะไรกันทางหลังเอายหญ่มองบ่ ให้เขาในแขกกับเมื่อเบิร์ดล่ะพี่น้องจ้าเจ้าอยู่ใส่อยู่หันเฮาสิ่งลองใส่ซะลองยีน่าตู้นี่บ่ตู้กับตู้น้อยๆนี่ละพี่น้องย่อมๆนนะเพราะว่างานเยอะงานเยอะใกล้ไร่ปะจีบดังอีกเสะแล้วโอ๊ะเสียงกับลังด้ามันตีตีฝาเนี่ยดูมาด้วยจานเปลี่ยนหัวหนุ่มบ่ดูให้ดูนัทนเทียบตัวนะก่อน ขิ้าวเ้าเสียบรัยขี้ขาตอนนั้นจระไรลยอยู่คนนะพี่น้องแต่ว่าคนจะหมดแล้วนะนี่เป็นบ้านเจาา้า,จาบา่าวค่ะน่เจ้าพ่อ ว่าทำไมโคชกโคชกก็เมื่อปลาและประจักษ์ใหญ่มองเลยไม่กระเซียไไม่กระเซียไม่เห่าได้อันนั่นนะไม่เห้าได้ตัวนั้นนะเราเอาไปน้ำ เออไม่ตอนนี้ไม่ชมวร์ไม่หนักหลองเอาโลดหอยสิเมะแล้วนับมึงดูมึงมีจังอันไหมเออให้เราเอาดูนี่ไม่ไม่เฮาตัวโอเคละพี่น้องคะสาวซูมี่กจบคลิปซมี่กันเด้อฝากก็ไลค์ก็แชร์ก็ติดตามน้องสาลาได้ด้วยพี่น้องจ้าเป็นกำลังแรงใจเป็นกำลังแรงใจน้องสาลาได้พี่น้องเด้อวันนี้ก็ออกงานร้องเพลงเชียร์สเช่นเดิมจ้าพอได้เงินซื้อนมให้เทพไทยจ้าพี่น้อง พอได้ใส <night> <mumbles begun> ่ได้จาน้ำบันน้ำเพลอนลูงกิจเกศอย่าลืมนะพี่น้องจ๋าอย่าลืมน้องสาวนะกดไลค์กดแชร์ให้น้องได้เด้อเจอกันทีหน้าพี่น้องบ๊ายบาย